อย่าแม่จะรีบตัดเร็ว
ดูมาดูมาดู ดูแมวจอมป่วน
เนี่ย
มาดูแมวจอมป่วนดูมัน
ทำไมอย่างนี้มันเห็น
แม่ก็ตัดผักเสี้ยนดูมันดูมัน ต่างๆ
มา
อ่ะอ่ะ
มันเอามากัดที่คานอ่ะ คานไปทั่วเร็วๆเร็วๆแม่จะซื้อผัก จะไปซื้อของ มันก็ไม่เอานะ
ดูมันไหนไหน
มันดู
เออแล้วร้องทำอะไรมันได้กินยามันเปล่า
ฮะยาอะไรอ่ะ
มันได้กลิ่นยามันเปล่านั่นน่ะยามันอ่ะ
เออเดี๋ยวแม่พกให้
เออ มันได้กินยามันเปล่า
เอา เดี๋ยวถกให้เดี๋ยวถกให้ มันไม่ถอนไม่ออกก่อน
ดูดิ มันได้กลิ่นยามันมั้ง
เดี๋ยวถกไปกินที่บ้านกินนี้ไม่ได้เดี๋ยวหมากัด ครับครับ โอ้ดูสิ <laughs> นี่ไงของหนูอะลูก
โอ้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 เล่นมะเขือเอาเข้าไปเอาเข้าไป
<laughs> เจอลูกมะเขือ มันชอบเล่นไอเนี่ย
อ่ะ
เห็นลูกมะเขือ
อ่ะ อ่ะเอา เอา มันไม่เอาหรอกยาแต่มันจะเล่น
อยากเล่น อะไรก็ได้ที่ให้มันเล่น
เออ
หนูดองทิ้งโหลนึงนะแม่ได้10 กว่าถุงอะ ของไม่ต้องลงทุนนะ
ไปหวานข้างในบ้านไม่ได้
มีข้างในก็มี
เนี่ยบอกให้ตัดตั้งแต่วันนั้นไม่ตัดดู
ตัด
ใช่ไหม
ขายไปแล้ว
ไม่เห็นมันออกดอกเร็วอะ
ก็หนู ไม่ตัดนานนะ ผมก็ถอนไม่ได้ รก เอา มันไม่เอาหรอกมันจะเล่นนี่เล่นเนี้ย
เจ้านุ่นเลี้ยงไก่ตัวโตโตโตเร็ว เริ่มจะได้กรีดยางแล้ว
เกลียดไอ้แฟนเนี่ยมาเชื่อเล่า แล้วก็ไม่ให้
ใคร
นี่แหละ เดินมัน บางทีหนูไม่ขายให้นะ หนูรำคาญ
ไม่ต้องให้หรอก
รำคาญนะ
ตัง
มันเอาจริงๆอ่ะ
เออ นั่งทับแม่งแบนไปเลย
เอา โอ้ยมดมันอ้ายมดอยู่ตรงนี้เนี่ย
ทับมาเลยทับมาเลย
เนี่ยมดมันอยู่ตรงเนี้ย
เออ
เอาอะไร เอาเท่าไหร่ คือต้องฝืนแม่
โอ้กินแล้วกินแล้วเออกินแล้วกินแล้วกินแล้ว กินแล้วกินแล้ว
เอาเท่าไหร่ขวดนึงเหรอ
ตัง เป็นไรตังตังเป็นไรตัง ทำไม เออแล้วทำไมอ่ะ ทำไม จะขึ้นทำไมอ่ะ จะขึ้นทำไมนั่นจะมาโอ๊ย อย่า
ไม่สนใจ
นะ มันน้ำมันไหลมามันก็ไหลตามเนาะ อย่า
ใครวะ ใครวะ
นี่
อะไรป้าแสน
นี่วันที่1ในรูดบัตรด้วยมั้ย
รูด
เหรอ
ใช้ได้เหรอ
ไม่รู้ ยังไม่มีใครรู้ รอดูก่อน
ใครมาถามหนูหนูบอกโอ้มึงอย่ามาถามกูกูก็ไม่รู้ได้หรอก มารูดแม่ก็มารูดวันที่5ก็ได้เดี๋ยวหนูก็จะ โอ้มันต้องไปรูดนู่น
รูดไหน
หนูจะไปรูดใกล้ๆก่อนไงแป๊บเดียวก็ได้แล้ว เอาอะไรแสนเอาอะไรวะแม่ดู
โอ้มันรูดเป
อะไร
็นนั่นเลยมันรูดเป็นเดือนเดือนก็ได้เป็นไรเนี่ย ไม่ได้รูดแค่วันเดียว
เอาอะไร
แต่อะไรนะจำชื่อแกไม่ได้
อะไร
แต่อะไรนะเมื่อกี้นี่จำชื่อแกไม่ได้
ตะวันขี้เหล้า
ฮะ
ตะวันขี้เหล้า
ตะวันเนอะ
เพลง
เพลงเดียว
อ่ะ อย่างเดียวใช่ไหม
แมคโคร
อย่างนี้ไปตัดผักเสี้ยนมันจะหมดแล้ว